สลดใจคู่รักวัยเรียนสุดโจ่งครึ่ม ฝ่ายหญิงก้ม กินไอติม แฟนหนุ่มกลางร้านกาแฟ โซเชียลวิจารณ์ยับคู่รักวัยเรียนโชว์ สิบแปด บวกกลางร้านกาแฟ ฝ่ายหญิงก้มลงกับตักแฟนหนุ่มด้วยท่าทางแปลกๆเหมือนกำลังกินไอติม กลายเป็นคลิปวิดีโอที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักบนโลกออนไลน์ หลังจาก เฟซบุ๊ก แฟนเพจโหลกแดง In the Multiverse of Madness ได้แชร์คลิปเหตุการณ์คู่รักวัยเรียนก่อเหตุ สิบแปด บวกกลางร้านกาแฟ โดยเพจโหลกแดงโพสต์ข้อความระบุว่า ไปเจอมาในทวิตมีบางคนบอกมันเป็นสิทธิของเขา คือ X เอาแค่กอดจูบ X ยังพอคิดแบบนั้นได้ แต่เล่น X กันในร้านกาแฟ X ว่าเกินไปนะ ในคลิปดังกล่าวจะเห็นได้ว่ามีนักเรียนหญิงและชายวัยมัธยมนั่งอยู่ในร้านกาแฟแห่งหนึ่ง แต่กลับมีท่านั่งแปลกๆเพราะฝ่ายหญิงนั่งก้มลงไปช่วงต้นขาผู้ชาย พร้อมมีมือฝ่ายชายเอาหมอนรองนั่งของทางร้านมาบัง โดยมือของเด็กหนุ่มคนดังกล่าวยังกดศีรษะฝ่ายหญิง ทั้งนี้หลังจากที่คลิปถูกโพสต์ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์มากมาย เพราะมองว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ทั้งยังเกิดในที่สาธารณะอีก